ครับขอบคุณมากครับคุณน้องนางบ้านนานะครับอ่าสามสิบกุมภาขอบคุณมากครับคุณสายหยุดคุณปราณีคุณพิญญาดาครับ เห็นไหมฮะ คำพูดที่ผมวิเคราะห์เนี่ยผมเชื่อว่า มันไม่เห็นว่าลุงพลจะสามารถไปวางแผนได้ครับ แต่คนไม่ไปวัด จี พี เอส เนี่ย มันสามารถวางแผนได้ นะผมให้เคล็ดลับ คนที่ไม่ไปวัด จี พี เอส หมายความว่า อ้างว่าไปทำส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่ อันนี้มัน ต้องพิสูจน์อีกเยอะนะครับ นะฮะ อันนี้ต้องให้พี่สาวน้องชมพู่เป็นพยานให้ก็คือพี่สาวเขาต้องทำเห็น เห็นคนร้ายที่เอาน้องไปเพราะแม่ก็โกหกว่าน้องหลับแต่คนที่คนนี้คนเดียวที่จะเป็นหลักฐานได้ นั่นแหละครับ ผมจะวิเคราะห์ตรงนี้อีกนิดนึงนะครับว่า มันเป็นการเหมือนกับมีการโกหก ร่วมกันโกหกนะครับ เพราะว่า บอกว่าไม่หลับ แต่ก็ไม่บอกว่าเห็นอะไร บอกไม่ไม่หลับ แต่ก็ไม่กล้าบอกว่าไม่เห็นน้องกี่โมงนี่คือปัญหาครับ ไม่มีการกล้าพูดครับ ตอนบอกว่าหลับตื่นมาเก้าโมงทำให้เราเห็นว่าอ๋อ ไม่เห็นน้องเก้าโมง แสดงว่าหายก่อนเก้าโมง แต่พออ้างว่าไม่หลับก็ไม่พูดต่อว่าไม่หลับเห็นอะไรเห็นกี่โมง เห็นอุ้มกี่โมง ไม่พูดครับให้มันจบจบง่ายๆจุดดุดอย่างเงี้ย ถ้าบอกว่าไปบอกตำรวจว่าเห็นลุงพล ที่คุณบอกว่า หลับก่อนเก้าโมงอ่ะ อ่าหลับตื่นมาเก้าโมงลุงพลอยู่ในสวนครับ จะบอกลุงพลอุ้มก็ไม่ได้ เพราะแม่ก็ยืนยันว่าลุงพลอยู่ในสวนกับเขา ตาชาญก็บอกว่าอยู่ในสวนก็อ้างไม่ได้ว่าเห็นลุงพลอุ้ม นี่แหละครับคือปัญหาเขาครับคือเขาไม่สามารถทำให้เป็นลุงพลได้ เมื่อทำให้เป็นลุงพลไม่ได้ปุ๊บ เรื่องนี้ก็เลยพับไปเลยครับ พับไปเลยเพราะว่าเลื่อนเวลาเด็กหายใหม่ก็คือให้มาหาย เก้าโมงสี่สิบ ดังนั้นคำว่าหลับไม่หลับก็เลยพับไว้เลยครับใช้ไม่ได้ ถูกต้องไหมถูกต้องไหมเห็นด้วยไหมถ้าเห็นด้วยกดกดเจ็ดครับ จะอ้างว่าหลับตื่นมาเห็นคนอุ้มก็ไม่ได้แล้วครับเพราะว่าตอนนั้นเล่นกันบอกว่าเด็กหายก่อนอ่าเวลาเก้าโมงแต่เมื่อเลื่อนเด็กมาหายเจ็ดอ่าเก้าโมงสี่สิบแล้ว พี่คนนี้ก็หมดความสำคัญในคดีนี้เลยครับ หมดความสำคัญในคดีนี้เลยจะบอกว่าเห็นอุ้มก็ไม่ได้เพราะว่าลุงพลมาอุ้มเขาจะให้ลุงพลมาอุ้มใหม่คือ เก้าโมงสี่สิบ ไงครับ เก้าโมงสี่สิบ ดังนั้นผมบอกแล้วว่า มันมีการช่วยเพื่อไม่ให้เด็กคนนี้ ไม่ให้พี่ต้อง ต้องตกกระไดอ่าไม่ให้พี่ต้องมีปัญหาในคดี ไม่ให้พี่ต้องไปขึ้นลงขึ้นศาล ไม่ให้พี่ต้องเป็นคนที่ต้องสงสัย ไม่ให้พี่ต้องลำบากลำบนในคดีความ เขาก็เลยตัดปัญหานี้ออกไปเลยครับไม่ให้พี่มาเกี่ยวข้องในคดีนี้อีกเพราะว่าให้ลุงพลมาอยู่กับเด็กสองคนคือมาอุ้มเด็ก ดังนั้นการโกหกของพี่นี้ก็ไร้ประโยชน์ จะโกหกเก้าโมงก็ไร้ประโยชน์จะบอกว่าเห็นผู้เห็นคนอุ้มก็ไร้ประโยชน์ เพราะว่าตอนที่คุณเล่นกันเนี่ยมันไม่ใช่เก้าโมงสี่สิบ เพราะทุกคนกลับมาบ้านหมดแล้วและ เวลาเก้าโมงครึ่งก็วิ่งไปหา ป้าแตนบอกว่าเห็นน้องไหมเนี่ย นี่ เห็นแผนหรือยังครับที่จะให้ พี่คนนี้ออกจากระบบคดีนี้ครับเห็นหรือยัง แสบไหมแสบไหม ดังนั้นการบอกว่าเห็นใครอุ้มเนี่ยตัดออกไปเลยครับเขาเลื่อนเวลาใหม่แล้วครับ การอ้างว่าลุงพลมาอุ้มเด็กตอนไปรับพระน่ะ มันทำให้ เด็กที่อยู่พี่ที่อยู่กับเด็กเนี่ย หมดปัญหาเรื่องนี้ไปเลยคือตัดออกไปเลย คือ แคปอ่าเขาเรียกว่า action ใหม่ครับ อำนวยการสร้างใหม่ครับเอาอันนี้ออกไปเลย ญาติพี่น้องทั้งหมดก็ไม่มีส่วนร่วมในการหายไปเลยครับ เข้าใจที่ผมพูดไหมครับ เขาทำได้ขนาดนี้นะผมงงมากครับ การเลื่อนเวลาน้องหายด้วยสาเหตุอื่นมันทำให้ พี่ก็หมด หมดประโยชน์ในคดีนี้ ไม่มีใครสงสัย ไม่ต้องมา ให้การใดๆแล้วละมั้ง เพราะว่า ตอนเขาพูดเนี่ยมันช่วงเก้าโมงแต่ว่าเขาเลื่อนเวลาใหม่ก็คือเด็กมาถูกอุ้มตอนเก้าโมงสี่สิบจนถึงสิบโมง จบไหมครับจบ ก็เลยรอดรอดไปหมดเลย ถูกชะล้างไปหมดเลย นะครับเขาก็เลยมาเริ่มใหม่ตอนลุงพลไปรับพระเท่านั้นครับ เรื่องมันมาเกิดตอนลุงพลไปรับพระเท่านั้น ชัดเจนยังครับชัดเจนยัง ผมก็เลยงงว่ามันเลื่อนได้อะ เลื่อนไม่ให้คน ถูกสงสัยได้หมดเลย ยกยกประโยชน์ให้คนที่ ไม่ได้ไปวัด จี พี เอส หมดเลยครับ ยกประโยชน์ให้พี่ไปด้วยครับ เรียกว่ายกประโยชน์ให้เลย เหลือลุงพลคนเดียวครับ เอามาตั้งไว้ แล้วมาเริ่มต้นตอนลุงพลไปรับพระเท่านั้น เห็นไหมครับ ไม่พูดก่อนนี้เลย แต่ท่านทนายจะเอาเรื่องก่อนเนี้ยมาสู้ นะครับ ผมว่าแผนเนี่ยน่าจะเป็นการวางแผนเฉพาะหน้ามาเรื่อยๆนะ ส่วนตัวผมเห็นว่ามีการวางแผนเฉพาะหน้าเหมือนแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามาเรื่อยๆการโกหกว่าน้อง อ่าพี่ตื่นมาเก้าโมงนั่นคือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าตอนแรก คือยังมึนตึ๊บอยู่ว่าจะแก้ยังไง ก็เลยโกหกว่าตื่นมาเก้าโมง แล้วเอาเวลาเก้าโมงไปประกาศอย่างเป็นทางการในงานฌาปนกิจศพ เอาไปประกาศเฉยเลย ประกาศขนาดนั้นยังมาเปลี่ยนเวลาใหม่ครับ มาหาย เก้าโมงสี่สิบ การประกาศในงานฌาปนกิจที่มีแขกเหลือมากมายเต็มไปหมดผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดเต็มไปหมดครับตำรวจยศใหญ่ๆเต็มไปหมดครับ กลายเป็นว่าเป็นการโกหกในงานฌาปนกิจอีก เพราะมาบอกทีหลังว่า เผาเสร็จแล้วมาบอกทีหลังว่าไม่ได้หลับ อ้าวแล้วคำที่ไปประกาศในงานฌาปนกิจก็โกหก โกหกไปทางการไปเลย นะฮะโกหกไปทางการ พอเห็นยังครับ ทำได้ครับทำได้ครับเขาทำได้ครับงงไหมงงไหม นะครับ งงเลยฮะงงเลยฮะฟังผมแล้วไม่ไม่งงนะ แต่จะทำให้งงว่าทำไมเขาทำได้ครับ เอาคำโกหกตอนแรกผมเชื่อว่ามันการวางแผนเฉพาะหน้าครับเหมือนเหมือนทำผิดพลาดแล้วอะแล้วต้องวางแผนเฉพาะหน้าตามลำดับเท่าที่จะคิดได้ แล้วมันวางแผนมาเรื่อยๆ ตอนแรก ก็น่าจะรู้แหละว่า เอ่อ มันมีเรื่องราวตามหาเด็กตั้งแต่แปดโมงครึ่งเป็นต้นมา ก็เลยมาโกหก ขั้นแรกก็คือโกหกว่า ให้มาตื่นตื่นมาไม่เห็นเก้าโมงแล้วกัน ใช้คำนี้ไปในสื่อสารทั้งหมดในประเทศ ว่าตื่นมาไม่เห็นเก้าโมงก็ใช้เวลานี้ว่าไม่เห็นน้องตอนเก้าโมง แล้วเอาคำนี้ไปประกาศอย่างเป็นทางการแขกเหลือเต็มเต็มงานก็ยังประกาศว่า โฆษกประกาศในงานฌาปนกิจว่า ไม่เห็นน้องตั้งตอนเก้าโมงเอาคำโกหกไปประกาศ แล้วก็มาวางแผนใหม่อีก เมื่อมันมีปัญหาเกี่ยวกับน้องอ่ะพี่คนเป็นพี่นี้กำลังจะเดือดร้อนเพราะว่าคำพูดของคนเป็นพี่เนี่ยเป็นการยืนยันว่าพี่เกี่ยวข้องพี่มีข้อมูลพี่ต้องให้การพี่อาจจะขึ้นศาล พี่ต้องให้สัมภาษณ์ ก็เลยวางแผนใหม่ครับแล้วก็ให้เวลาน้องหายใหม่ มาเป็น เก้าโมงสี่สิบ การอ้างหลับหรือไม่หลับการนำไปประกาศในงานเผา ก็เป็นว่าเป็นโมฆะหมดเลยครับ ไอ้คนที่พยายามอ้างว่าตัวเองออกจากบ้านกกอกชิ่งกันครับหนีหนีออกจากบ้านกกอกทั้งหมดเลยครับอันนั้นก็บอกว่าผมออกจากบ้านกกอกตอนเจ็ดโมงอันนี้ผมออกไปไถนาตอนเจ็ดโมงไอ้นี้ไปกรีดไปตัดหญ้า หนีกันอุตลุดเลยครับ หนีจนอุตลุดเขียนไทม์ไลน์กันอย่างงดงามครับให้ตัวเองไม่อยู่แต่สุดท้ายครับ ถูกเลื่อนมาเป็น ลุงพลไป ไปแอบขโมยเด็กตอน เก้าโมงสี่สิบ เป็นต้นไปเป็นไงหลุดหมดทั้งยวงเลยครับ โอ้โหนะครับเสกได้ครับเสกได้ นะครับ อ่านะคุณณัฐิยาบอกว่ามันคงเลื่อนไม่ได้นั่นแหละครับดีแล้ว ก็เขาเขาพยายามที่จะ ทำให้เรื่องนี้มันเป็นอย่างนั้นครับ แต่ทนายลุงพลไม่เชื่อครับ ทนายลุงพลไม่เชื่อ และต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าถ้าอ้างว่ายึดเวลาน้องหายตอน จากคอมพิวเตอร์ก็จบครับ มันแก้ไขได้ครับถึงบอกว่าหลักฐานมันอ่อนไงฮะ หลักฐานอ่อนจนหาขนไงฮะ มันสนุกครับบอกแล้วสนุก แต่นั้นใครรู้ว่าไม่ใช่ลุงพลเนี่ย ก็คือฝั่งฝั่งตรงข้ามลุงพลเนี่ยต้องรู้ว่าไม่ใช่ลุงพล ผมเชื่อ ทำไมพวกเราคิดได้ทำไมพวกเขาคิดไม่ได้เฮ้ยสมองต่างกันหรือวะ คนเรามีสมองต่างกันหรือวะหรือว่ามันต่างกันที่ผลประโยชน์ ใครเห็นด้วย กดหนึ่งอีกครั้งครับ สมองพวกเราทำไมเห็นข้อมูลเหล่านี้ได้ทั้งหมด ทำไมสมองฝั่งตรงข้ามลุงพลไม่เห็นข้อมูลเหล่านี้ครับ ทำไมสมองมันต่างกันฮะ คุณงงไหม เฮ้ยเป็นมนุษย์ด้วยกันทำไมสมองเรามันต่างกันอย่างไรวะ ทำไมเราเห็นแล้วมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เนี่ย แต่ทำไมพวกคุณจึงเห็นแล้วมันเป็นอย่างอื่นเหมือนจะหนีกันอุตลุดนะ หนีไม่พอครับยังให้ลุงพลมาเป็นแต่ตัวเองตัวเองจะหนี สมองผมกับพวกตรงข้ามฝั่งลุงพลเนี่ยทำไมมันต่างกันครับ งงไหม มันต่างกันได้ยังไง นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับหกร้อยท่านนะครับแล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย ท่านที่กดไลค์นะครับ นะครับ นะครับ ก็ส่วนท่านที่ ไม่ได้มาดูอาจารย์เลยนะครับ ก็ดูแห้งอะไรกันนะครับก็ต้องขอบคุณมากนะครับก็ฝากเผื่อท่านมาฟังอยู่บอกว่าขอบคุณเหมือนกันนะครับที่มาช่วยดูแห้งๆก่อนนะครับ ท่านอาจจะมี ธุระหรืออาจจะมีอะไรสำคัญกว่านะครับต้องขอบคุณทุกท่านที่มาดูแห้งๆภายหลังนะครับ ไอ คิว มันต่างกัน อี คิว ต่างกันเออนะ แปลกใจอ่ะพวกเราก็แปลกใจ เอฟ ซี ลุงพลทั้งหมดรู้เรื่องนี้หมดครับ ติดตามเรื่องนี้ก็รู้เรื่องนี้มาหมดแล้วว่าเป็นยังไงทำไมฝั่งนู้นจึงไม่รู้เรื่องครับ จึงไปเชื่อตามนั้นหมดเลยครับ พวกคุณก็ถูกหลอกครับพวกคุณก็ถูกหลอกแบบพวกผมว่าเด็กเด็กหลับ พวกคุณก็ถูกหลอกว่าน้องหลับเพราะพวกคุณก็เอาคำว่าน้องหลับไปเล่นโฆษณากันใหญ่เลยครับแต่พอ มีการเลื่อนเวลาน้องใหม่พวกคุณก็ เชื่อเขาหมดเลยครับ เชื่อง่ายอ่ะเชื่อคนง่ายดิ เชื่อคนง่ายดิ แต่การเชื่อนั้นน่ะอย่าให้มันมาขัดแย้งกับข้อมูลอื่นครับอย่าให้มันขัดแย้งกับข้อมูลอื่น มีบุคคลพูดอะไรไว้หมดพวกคุณไม่ได้ยินเหรอครับหูหนวกเหรอครับ มีข้อมูลป้าคำใส อ้าวไม่ใช่เอ่อมีข้อมูล อ่าป้าแตงโมมีข้อมูลย่าอาชิมีข้อมูลเอ่อ ป้าแตนมีข้อมูล อ่าป้าคำใสที่บอกเล่ามา มีข้อมูลช่าง มีข้อมูลช่าง ใส่ไม้ มีข้อมูลจากพี่เองเป็นคนพูดเองหลายรอบหลายพูดซ้ำไปซ้ำมา มีข้อมูล เต็มไปหมด มีข้อมูลเต็มไปหมดไม่ไม่อยากดูครับ ทำไมไม่อยากดูครับอ่าพอดูแล้วไม่ใช่ลุงพลไงครับ กูไม่อยากดูเพราะว่ากูเกลียดลุงพลกูจะไปดูแต่ข้อมูลว่าลุงพลเป็นคนทำ ถ้าเป็นอย่างนี้ในความคิดคุณครับ คุณลาออกจากความเป็นมนุษย์ได้แล้วครับเพราะว่าคุณไม่มีความยุติธรรม แม้แต่ในเสพข่าวข้อมูลคุณยังเลือกเลย คุณยังเลือกเสพเลย ไม่กล้าเสพอีกข้อมูลครับเพราะว่าไม่มีลุงพลลุงพลไม่ผิด ฉันจะมาเชื่อแต่ข้อมูลที่มีคนบอกว่าลุงพลผิด เป็นไงอ่ะ คุณลาออกจากความเป็นมนุษย์ได้แล้วถ้าอย่างนั้นอ่ะคุณเลือกเสพ คุณไม่มีคุณธรรมในหัวใจอยู่แล้ว ผมจึงไม่ให้ราคา คนที่อยู่ในสามบ้านครับผมไม่ให้ราคาเลย แทบไม่พูดถึงครับ เพราะผมรู้ว่าพวกคุณเนี่ย อาจจะรู้อะไรด้วยซ้ำ จนป่านนี้คุณด่าแค่ลุงพลเพราะว่าคุณเกลียดชังลุงพลส่วนตัวกันอยู่แล้วอ่ะ คุณก็เอาแต่ข้อมูลส่วนตัวมาด่าเขาแสดงว่าคุณไม่ได้เกี่ยวข้องหรือไม่อยากแตะต้อง อ่า เพราะว่าคุณไม่รู้ข้อมูล ไม่รู้ว่าลุงพลทำด้วยซ้ำ คุณจึงเอ่ยอ้างว่าคุณลุงพลเป็นคนฆ่าไม่กล้าพูดเต็มปาก แค่มาอยากได้ เอฟ ซี ลุงพลเท่านั้นเอง นะครับ แล้วคุณจะเจริญได้ยังไงครับหลังจากต่อไปนี้คุณจะเจริญได้ยังไง นะครับ อืมลองตีราคาสามบ้านที่ว่ามีราคาเท่าไหร่ครับ <laughs> ไหนลองแล้วให้ราคามานี้นะครับ นะครับ อ่านะครับ เหมือนผู้สูญเสียจะเชื่อมั่นในตำรวจ นะครับ ก็ไม่รู้แนวทางและพื้นฐานความเชื่อนะครับเพราะว่า ผู้สูญเสียก็เรียกว่า เชื่อมั่นในตำรวจมากนะครับ แต่ไม่เชื่อมั่นตัวเองนะครับตัวเองเห็นว่าลุงพลไม่ได้ทำตั้งแต่แรกลุงพลอยู่กับตัวเองแต่แรก แต่ก็ไม่เชื่อมั่นตัวเอง นะครับ ถ้าบอกว่าเชื่อมั่นตัวเองเชื่อมั่นตำรวจเพราะว่าตำรวจบอกว่าลุงพล ไปขโมยเด็กตอนไปรับพระ คุณก็มาเล่นใหญ่เลย โอ้โหเจ็ดนาที เจ็ดนาที เจ็ดนาทีคุณทำให้โลกหยุดหมุนได้ในเวลาเจ็ดนาที นะครับ เป็นศูนย์อ๋อศูนย์ <laughs> ให้ให้ตีราคาหน่อยเป็นศูนย์ <laughs> นะคุณเราคำบอกเป็นศูนย์ คุณสมฤทธิ์บอกว่าเป็นศูนย์เปล่านะครับคุณปณีบอกศูนย์นะ ตีคิดให้ราคาหน่อย <laughs> ถ้าคุณให้ราคาเป็นศูนย์แสดงว่าคุณไม่ให้ราคาเขานะครับ นะฮะ อืมอะไรก็ศูนย์นะนะครับ ให้ดูสัญญาณหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ สัญญาณมันจะมาเรื่อยๆกรรมมันก็จะ ส่งผลเรื่อยๆนะครับกรรมจะส่งผลเรื่อยๆจะทำอะไรลุงพลก็ทำยากครับ จะจัดการอะไรลุงพลก็จัดการยาก อยากให้ลุงพลติดคุกในคดีอื่นๆก็ติดยาก จะเล่นเสาไฟฟ้าก็เล่นยากจะเล่นน้ำบาดาลก็เล่นยาก พอจะมาเล่น หลังคาเลยเวลาเลยเลยมาหน่อยเอ้าเวรกรรมละ ทีนี้จะซวยบรรลัยทั้งหมู่บ้าน ที่บ้านติดถนนน่ะเลยมาหมดเลยมาหมด <laughs> โอ้ยตายแล้วจะให้ทุกข์ลุงพลหน่อยจะให้ลุงพลมีแต่ทุกข์ครับ แต่ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นจะถึงหลายคนนะครับ ไม่รู้จะเอายังไง โคตรงงเลยนะครับโคตรงงงงในงงนะครับ นะฮะ พูดคำๆนะคะอาบน้ำยังไม่พอเลยเจ็ดนาที <laughs> นะฮะ เออนะฮะ เจ็ดนาทีฆ่าคนได้ เจ็ดนาทีเอาเด็กไปซ่อนได้ แต่ขอโทษนะ จะให้ลุงพลไปเอาเด็กตรงไหนอ่ะ ช่วยอธิบาย ลักษณะหรือที่ลุงพลไปลักเด็กนะครับว่าเด็กคุณไปอยู่ตรงไหน เขานัดหมายกันยังไง มันมีนัดหมายกันด้วยเหรอว่าเอ้ยเด็กจะไปอยู่ตรงนั้นนะอย่าลืมอย่าลืมอย่าให้เสียเวลาใช้เวลานิดหน่อยนะเจ็ดนาทีเอาให้เอาให้อยู่ในเจ็ดนาทีนะ เออไปไปแล้วก็ เออขับรถขับรถไปแล้วก็ไปจุดนั้นนะนี่เป็นป่าละเมาะนิดนึงอ่ะเด็กจะรออยู่ตรงนั้นอุ้มไปเลยนะ อย่าให้เลยเวลานะ <laughs> มันจะทำได้ไงฮะ เออ แค่ผมพูดเรื่องนี้ก็จบแล้วครับว่าลุงพลจะวางแผนได้ยังไง จะนัดหมายได้ไง จะคาดคะเนได้ยังไง ว่าจะต้องอุ้มเด็กตอนไปรับพระนะ ไปตัดไปวัด จี พี เอส เถอะเดี๋ยวก็ได้อุ้มเด็กเองใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวได้อุ้มเด็กตอนไปรับพระ <laughs> เดี๋ยวได้อุ้มเด็กตอนไปรับพระนะใจเย็นใจเย็น ให้ลืมเวลาน้องหายและให้ลืมที่ ผู้เป็นพี่พูด อยู่ใน โซเชียลให้หมดเลยนะครับเพราะว่า สรุปแล้วว่า แก๊งจำปาเอ่ย ก็ล้อเล่น ใครๆก็ล้อเล่น พี่ไม่ได้วิ่งหาน้องเลยเพราะว่าพี่ยังดู พี่ยังดูมือถือดูคอมดูคอม กับน้องจนถึงเวลา เก้าโมงครึ่ง เก้าโมงครึ่ง จากนั้นไม่รู้ไปไหน ปล่อยให้น้องเดินออกมาจากบ้าน เดินไปเรื่อยๆอย่างไร้จุดหมายเหมือนมิวสิกวิดีโอ นึกถึงแต่ลุงพล ต้องไปเดินไปรอลุงพลที่หนึ่งที่ใด แล้วรอลุงพลมาอุ้ม อย่างนั้นเหรอครับ แล้วพี่ทำอะไรอยู่ ทำไมไม่เปลี่ยนครับว่าอ๋อเปลี่ยนครับน้องไม่ได้หลับเวลาเก้าโมงหรอกครับ คือน้องอ่ะ หลับยาวเลยแล้วก็มาตื่นตอนเก้าโมงครึ่งแล้วก็ไม่เห็นน้องค่ะหรือตื่นนอนยาวเลย แล้วมาตื่นเก้าโมงสี่สิบครับ ตื่นเก้าโมงสี่สิบแล้วก็ไม่เห็นน้องเลยครับ แล้วก็เออลุงพลมาอุ้มพอดีอ่ะตอนเก้าโมงสี่สิบทำไมไม่พูดแบบนี้ <laughs> ไม่กล้าพูดครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะมา ต้องเป็นคนสุดท้าย ที่อยู่กับน้องอีกจะต้องสืบสวนสอบสวนจากพี่อีก พี่ต้องไปขึ้นลงขึ้นศาลอีก เอาเป็นว่าตัดให้พี่เนี่ยออกจาก ระบบเลย ให้น้องมาหา ให้น้องมาหาลุงพลเองนะฮะต้องแบ่งเวลาดีๆนะ ก่อนเก้าโมงสี่สิบเนี่ยพี่กับน้องยังดูโทรศัพท์อยู่นะครับ แก๊งจำปาก็ยังเล่นกันอยู่นะ ย่าอาชิ ก็ยังจะตามมาเพื่อจะเอารถดำกับรถเคนอยู่นะ นะ ป้าแตงโมไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะเพราะป้าแตงโมยืนยันเวลาของตัวเองในมือถือว่าเก้าโมงครึ่งเออแปดโมงครึ่ง ก็ไม่รู้ว่าจะขยับ ป้าแตงโมมาร่วมกับเรื่องนี้ได้ยังไง นะครับ เป็นไงเป็นไงอ่ะ ยิ่งพูดยิ่งงง <laughs> ผมว่ามันจะพิสูจน์ง่ายมากถ้า ผมว่าเจ้าหน้าที่อ่ะผมว่าทนายลุงพลต้องเชิญเจ้าหน้าที่คนที่ ให้ ข้อกล่าวหาว่า เวลาหาย ใช้จากเวลา คอมพิวเตอร์ปิด ผมว่าทนาย ลุงพลต้องเชิญเจ้าหน้าที่คนนี้มาให้การแน่ ให้ศาลเชื่อว่า ยึดเวลาน้องหายไปตอนคอมพิวเตอร์ดับ หรือการเล่นอะไรก็แล้วแต่การเล่น YouTube มันปิดตัวลง คุณต้องอธิบายเป็นฉากเป็นฉากได้ว่าอ๋อหมายความว่า ทำไมจึงเชื่อมั่นว่าน้องหาย โดยการดูจากเวลาคอมพิวเตอร์สมมติเงี้ย มันตอบไม่ได้นะครับตอบไม่ได้ มันเป็นจินตนาการ มันเป็นอ้าง นี่ขนาดคนนั้นบอกว่า พพี่บอกว่าไปซื้อน้ำแล้วก็น้องไม่ได้ขึ้นมาบนแคร่อีกเลยไม่ได้ขึ้นมาบ้านอีกเลย แค่นี้ก็จบแล้ว คุณถ้าคุณอ้างเวลาในคอมพิวเตอร์ได้ก็อ้างได้จิปาถะแล้วครับ นะครับ มันเปิดไปมันจะดับ ทำไมดับปุ๊บเด็กหาย ทำไมดับปุ๊บ ดับปุ๊บเด็กหายแน่เพราะว่า คอมดับปุ๊บแสดงว่าไม่เล่นแล้วไม่เล่นปุ๊บเด็กหายเลยเด็กหายเลยไม่เล่นปุ๊บเด็กหาย มันก็พูดไม่ได้ พอเห็นหรือยังครับว่า หลักฐาน จะให้ลุงพลมีความผิดเนี่ย ท่านเห็นหรือยังว่ามัน มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างเงี้ย เมื่อไม่สามารถทำได้จึงไปหาขนไงครับ ขนก็ไม่ใช่ลุงพล อะไรก็ไม่ใช่ลุงพล ดี เอ็น เอ ก็ไม่มี ลายมือก็ไม่มีถุงมือก็ไม่ใช่ แหวนก็ไม่ใช่ เสื้อส้มก็ไม่ใช่ ไม่มีอะไรเป็นของลุงพลเลยครับกระป๋อง กระป๋องเบียร์ก็ไม่ใช่บุหรี่ก็ไม่ใช่ ถุงมาม่าก็ไม่ใช่ แต่จะให้เป็นลุงพลจนได้ครับ โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไง นะฮะ ไม่รู้จะพูดยังไง ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับโอ้โหนะครับพูดมาจนเกือบสองชั่วโมงนะ ถ้าคดีว่าลุงพลเป็นคนทำเนี่ย ท่าน สว่างจ้าแล้วนะครับว่าไม่มีตรงไหนเป็นลุงพลเลย ดังนั้นผมชักชวนให้ดู สัญญาณจากฝั่งตรงข้ามลุงพลนะครับว่า เขาจะมีปฏิกิริยายังไงครับเพราะว่าเรื่องมันใกล้มาแล้วอะ ถ้าสมมติเขารู้ว่าไม่ใช่ลุงพลดูปฏิกิริยาคนเหล่านั้นว่าเขาจะ อึกทึกคึกโครมกันยังไงบ้าง เขาจะมีความหวาดหวั่นออกมาไหม มีใครกระซิบเขาว่า สบายสบายเบิร์ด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 มีใครกระซิบเขาไหมว่าสบายสบายคดีนี้เบิร์ดเบิร์ด ลุงพลผิดแน่นอนมีใครกระซิบเขาไหม ใครมาให้ความ มั่นใจของเขาว่า ทำอย่างนี้แหละ ลุงพลเป็นคนทำแน่ๆมีใครโกหกเขา เราไม่เชื่อว่า คนที่รู้ว่าลุงพลทำเนี่ยเขาต้องรับข้อมูลทั้งหมด เขาต้องรับข้อมูลทั้งหมด เพราะว่าถ้าคนเชื่อว่าใครทำคนนั้นจะต้องเป็นคนดีฮะ ถ้าคุณรู้ว่าลุงถ้าคุณเชื่อว่าลุงพลทำคุณต้องเป็นคนดีหมายความว่าคุณต้องกล้าฟังข้อมูลทั้งสองฝ่าย แต่ถ้าคุณไม่กล้าแสดงว่าคุณไม่ใช่ แสดงว่าคุณคนเห็นว่าลุงพลไม่ใช่น่ะคือคนดี เพราะเขามีหลักฐานอะไรบางอย่างที่ละเอียดมาก มีข้อมูลต่างๆเพียบ นะฮะ และที่สำคัญครับ เราหมดกังวลเรื่องทนาย ท่านทนายเองให้ความมั่นใจว่า มั่นใจมากจึงรับคดีนี้ทั้งที่เวลานิดเดียวท่านก็ยังมั่นใจแล้วก็ ตอบได้ขนาดนี้ นะครับ ก็โชคดี อันไหนไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ลุงพลไม่ใช่จะมีหลักฐานว่าใช่ได้ยังไง ถ้าลุงพลใช่หลักฐานมันต้องเพียบ นะครับ อย่าให้หลักฐานนั้นมันขัดแย้งกับความเป็นจริงแล้วกันนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ แอดมินที่น่ารักทุกคนนะครับที่มาเป็นกำลังใจขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เวลาท่านมา เวลาผมขึ้นท่านก็ไม่ทิ้งผมนะครับ ในเวลา สี่ร้อยกว่าท่านห้าร้อยเนี่ย ก็คือเอาใจผมไปเลยครับ ส่วนท่านที่จะมาดูตามหลังก็ต้องขอบคุณมากครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ